คือ มันก็ผิดที่ผมด้วยที่แบบเขาไปช่วยผมแต่เขาผมก็กลับมาตีเขาอะครับผมก็ได้ไปขอโทษตำรวจแล้วครับ
อ๋อขอโทษเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
บวชบวชสักสองวันไป
พี่ครับแค่นั้นมันก็โกรธแค่นั้นมันก็โกรธผมแล้วอย่าให้ผมเอามันมาบวชด้วยเลยมันจะโกรธผมหนักกว่า
ไม่ไม่อันนี้ไม่ได้เอามาบวช
ไม่ได้มาบวช
แนะนำนะรู้จักเขาหน่อย
เอามาเจอเอามาพบเจอกับของดีของ What City พี่พูดตรงๆเลยนะว่าของพี่อ่ะเป็น เหมือนกับเครื่องเจาะ ไม่ต้องติด vibrator เอวพี่ก็สั่นเหมือน สามจี
เครื่องขุดน้ำมันอ่ะ
ตึกตึกตึกตาบตาบป้าบป้าบป้าบ
เมื่อคืนดึก
นะครับมันมีมันมีมันเพิ่งมีตำรวจโดนใบแดงไว้ครับนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอ้พวกนี้น่าผลักดันชิบหายเลยว่ะ มันโอเคมากเลยนะลูกกี้อ่ะเองว่าไงลิม ขอบคุณนะที่ประธานเลี้ยวให้ไม่มี ยังได้อยู่และกูได้อยู่เนี่ยแค่นั้นแหละไม่ความ และกูเลยและกูเข้าไหมเกือบเข้า พ่อเหนื่อยว่ะลูกเอ้ยพ่อเหนื่อยกับรถคันนี้ว่ะจริงๆ
The best ใช่หรอคันนี้
The best of เฮียดิ คนขับเทพๆขับร้องไห้กันหมดอะ ปุ่ม S นี่เวลาโค้งหนึ่งอะสี่ครั้งอะย้ำๆอะคิดว่าไงอะ สังคมมันบีบอีกโอ้กูจะเลินกูอีก อะไรวะนะ
น้าโดนปะไอ้ก๊อตน้าน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับทำอะไรอ่ะ
ดาวดีครับ
ทำทำทำอะไรกันอ่ะ
น้าลงมาคุยหน่อยได้ไหม
ได้ขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงครับพี่โป่งขอบคุณมากครับฮะ
ลูกกี้ไงนะ
น้องมาคุยกับลูกน้องมาคุยกับผมครับลูกกี้โดนสภาจะโดนทำโทษที่แบบว่าลูกกี้เข้ามาช่วย อยู่ไว้ในบ้านอะไรเงี้ย
โดนโดนไปแล้วเหรอเมื่อวานไม่เห็นมีใครโดนเลยนะ
ไม่พี่ทีเคเขาจะลงโทษผมแบบส่วนตัวครับพี่เฉยๆครับผมแค่มาบอกพี่หลงเฉยๆแบบคุยกันไปเรื่อยๆครับก็เลยได้บอก
อันนี้คือเราลุกอยู่ลูกกี้เหรอ
ใช่ครับผมอยู่ลูกกี้
แล้วเมื่อวานเราทำอะไรอ่ะ
ก็คือผมโดนดูไว้ห่อครับ
ขอบคุณรีซับในที่ห้าครับสรรเสริญขอบคุณมากครับ
พวกเขาก็ชุบกันหมดแล้ว แล้วก็ยืนอยู่หน้าบ้านสักพักตำรวจตำรวจประกาศแรมเพจแล้วพวกพี่ดูไว้ก็บอกให้ไปหลบในบ้าน
อ่าฮะ
แล้วผมก็เลยแบบเหมือนเล่นกับดูไว้ด้วยครับก็เลยแทงตำรวจด้วยแล้วพี่ทีเคก็ทักมาบอกว่าออกมานะมันมันช่วยไม่ได้พวกผมก็เลยออกไปเลยครับ
อืม
คือมันก็ผิดที่ผมด้วยที่แบบเขาไปช่วยผมแต่เขาผมก็กลับมาตีเขาอะครับผมก็ได้ไปขอโทษตำรวจแล้วครับ
อ๋อขอโทษเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
บวชบวชสักสองวันไป บวช
เนี่ยเออบวช
พี่ดีเคบอกให้ผมบวชเจ็ดวันแต่ถ้าผมมีเพื่อนมาด้วยจะได้สามวัน
เออได้นะมีเพื่อนไหมตอนนี้มีเพื่อนไหม
มาให้นะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจุนไปเอาจุนไป
ใช่ปะ
เอาไปไหน
ไป
เอาไปไหนลุง
เอาจุนไปบวชด้วย
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงในแก๊ง
แก๊ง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 มีผู้หญิงปะ
ใคร
มีมีครับพี่
มีประมาณกี่คน
มีสามสี่คนเนี่ยครับ
จำจำอ่ะมีจำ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 
อันนี้คุยกันได้
พี่ครับแค่นั้นมันก็โกรธแค่นั้นมันก็โกรธผมแล้วอย่าให้ผมเอามันมาบวชด้วยเลยมันจะโกรธผมหนักกว่า
ไม่ไม่อันนี้ไม่ได้เอามาบวช
ไม่ได้มาบวช
อะไรนะจักเขาหน่อย
เอามาเจอเอามาพบเจอกับของดีของบอสซิตี้
เออ
จริง
อะไรครับนาของดี
มึงมีบูแดงเนี่ยนะอย่าช่วยได้นะบูแดงอ่ะ
คืออันนี้พี่พูดตรงพี่พี่พูดตรงๆเลยนะว่าของพี่อ่ะเป็นเหมือนกับเครื่องเจาะไม่ต้องติด vibrator เอวพี่ก็สั่นเหมือน สามจี
เครื่องขุดน้ำมันอ่ะ
ตึกตึกตึกตาบตาบป้าบป้าบป้าบ
ดึก
นะครับมันมีมันมีมันเพิ่งมีตำรวจโดนใบแดงไว้ครับนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่แคร์เว้ย
อันนั้นอยากโดนแล้ว
อยากโดน
ไม่โดนสักทีฮะ
อยากโดนนอนพักยาวเลยจริงๆสบายๆด้วย
น้าไม่คิดถึงพวกผมเหรอฮานาไม่อยู่เนี่ย
ก็นี่ไงก็ถ้าเกิดว่าสมมติกูโดนใช่ไหมกูก็ออกไปหาพวกมึงบ่อยขึ้นเพราะทุกวันนี้ที่ไม่ออกเพราะว่าขาดชั่วโมงมึงคิดว่าไง
ไม่นะคืนนี้นะคืนนี้นะคืนนี้
ก็คือที่คงไม่ไปนะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเสีย
ไอ้นะแล้วผมโทรไปหานะโอ้โทรไปตอนเช้าโอ้แล้วรับปากด้วยโอ้
มึงบอกว่าไปวันที่สิบสาม
ผมบอก
ผมพิมพ์ไปหลอกผมผมพิมพ์ไปแล้วว่าเลื่อนครับโอ้
อ้าว
แป๊บแป๊บนึงครับ
แต่เปอร์เซ็นต์ส่วนมากเลยนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไปแบบไปที่สถานที่แบบนั้นจะติดโควิด
แช่งปะเนี่ยครับ
ไม่ไม่มันมันคือไอ้นี่สถิติสถิติ
สถิติมีไว้ทำลายครับ
ไอ้โจงประตูไปไหนอ่ะ
มีไว้ทำลายด้วยจะเลยเลยมึงทำลายทุกอย่างเลยไอ้ไอ้เซนทำอะไรเนี่ย
จอร์จจอร์จครับพี่จอร์จ
โอ้ยตายตาย
น้าสรุปวันนี้นะน้ามาไหมเนี่ยนะ
ฮะ
มาไหมครับมาไหมครับ
เดี๋ยวโทรหาเดี๋ยวโทรหา
โอเค
ไอ้เพื่อนมึงเพื่อนมึงเขาจะไปยึดที่ตรงข้างๆแลนดำแล้วอะ
ใครนะ
ที่มาจากอนาคตอะ
อ๋อวิสวิสกี้อะไรปะ
จี เอ็ม ซี ไม่เหรอเขาน่าจะคุยถูกคอมั้งครับ
อือฮะ น่าจะใช่ คุณรัม
โอคณะ
คุณอยู่ไหนเนี่ย
กำลังไปขายปลาค่ะนะ
ขายปลาเหรอ
อ่ะฮะ
ฉันว่าถ้าเกิดว่าคุณมีข้อสงสัยประการใดคุณมาลองสอบถามพวกดูไว้ที่กาลาดสีเขียวก็ได้นะ
ทำไมอะนะ
เขาอยู่เพื่อช่วยเหลือทุกคนนะ ช่วยทุกคนแย่กว่าเดิมนะ
เฮ้ยว่าคลาสสิกเราอ่ะ ครับเนี่ย
ใช่มีอะไรโทรมานะคุณร
ได้ค่ะนะนะจะให้ไปหาเหรอ
ำอ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวหาบางเทนได้เลยนะครับหาบางเทนเขาจะช่วยคุณรำเอง
ได้ค่ะนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะลองไปปรึกษาบางเทนตอนนี้เขาอยู่ตรงกาลาดเขียวใช่ไหม
ใช่ใช่คุณรำ
ได้ค่ะเดี๋ยวฉันลองเข้าไปคุย
โอเค
มึงไปทำงานไงมึงจะอยู่กูไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาคุยเดี๋ยวมีคนมาคุยกับมึงนะไอ้บัง
ไปครับ
ลำไงคุณลำคุณลำ เฮ้ยลูกกี้ช่วงนี้ฟอร์มดีนี่หว่า ใช่ป่ะ
ครับ
มีอาวุธกี่ชิ้นแล้วมีอาวุธกี่ชิ้นแล้ว
อาวุธทั้งแก๊งเหรอครับ
อ่า
ก็ครบครบแก๊งอะครับนะแต่แค่มีแค่ปากฉลามกันนะ
ใช่เหรอ
มีดประมาณไม่ไม่เยอะมาก
แล้วเอาเอาไอ้นี่ไหมเอาไอ้นี่ไหม
เอาอะไรครับ
เอาแบบ เอารถประมูลไหมอะไรเงี้ย
เออก็เนี่ยครับมีแผนมีแผนกันอยู่ว่า เอารถประมูลครับ
แต่โดนตีไม่พักเลยนะ
จะได้
แล้วจะเอาไหนมาประมูล
ใช่ครับ ถ้าสมมติว่าผมเอารถประมูลคือแบบพวกผมจะเก็บเงินในระยะเวลาสิบสี่วันที่ผมได้ protect มา แล้วพอซื้อรถประมูลไปแล้วอาจจะแบบ แล้วถ้า protect หมดผมผมสู้แน่เลยผมว่าน่าจะมีคนอยากเล่นด้วย
ไล่อุ้มคนเหรอ
อะไรนะครับนะ
เอากล่องดำไปสักแปดร้อยไหมเอาไหมจะช่วยได้เยอะไหม
ให้ฟรีเหรอครับนะ
เฮ้ยถ้าเกิดว่าให้ฟรีอ่ะ จะเฟี้ยวเองจะเฟี้ยวหรือเปล่า
พี่ผมผมก็ผมทำหลายๆอย่างให้เห็นอยู่นะแก๊งผม
เฮ้ย เบอร์เก้าเก้าส่งข้อความมาดิเดี๋ยวติดต่อมา แล้วทำไมกูขึ้นรถกูเองไม่ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยหลงบางเจอกันเดี๋ยวมาหา
ครับ
ขอบคุณนะไม่เป็นไร I'm fine thank you and you อะไรนะ ไอพวกนี้น่าผลักดันชิบหายเลยว่ะ มันโอเคมากเลยนะลูกกี้อ่ะเองว่าไงลิม
ใช่ครับเติบโตไวมาก